สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนกดรับเงินฟรีๆ130 บาทภายใน 5 นาที ย้ำนะครับว่ารีบทำก่อนที่จะหมดนะครับย้ำนะครับว่าในคลิปนี้มีการแจก TrueMoney เพิ่มอีก 30 บาทด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำยังไงนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับลิงก์ซอง TrueMoney Wallet นะครับผมก็จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับซึ่งในวันนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 ซองด้วยกันนะเป็นซองละ 10 บาทนะครับก็จะมีซองที่ 1 2 และก็ซองที่ 3 นะครับซึ่งแต่ละซองจำนวนเงินก็คือ 10 บาทนะครับแต่ว่าจำนวนคนที่ได้รับเนี่ยในแต่ละซองจะไม่เท่ากันนะครับก็ไปลุ้นกันเองนะครับว่าเพื่อนๆจะโชคดีคนไหนจะได้เยอะจะได้น้อยก็ไปลุ้นกันได้เลยนะครับภายใน 3 ซองนี้นะครับโอเคสำหรับลิงก์ซองจะแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเช่นเดิมนะครับแล้วก็จะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้วยนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวิธีการรับ100 บาทนะครับเพื่อนๆแค่สมัครยืนยันให้เสร็จนะครับก็ได้รับไปเลย100 บาทแบบฟรีๆนะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับเรามาดูก่อนนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราจะรับ100 บาทตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับสำหรับแอปที่เราจะมาทำในวันนี้นะครับมันก็คือ ACU PAY นั่นเองนะครับ ACU PAY ตรงนี้ก็เป็น e-wallet ที่เหมือนกับแอป TrueMoney Wallet ที่เราใช้เรารับ TrueMoney Wallet กันปกตินี่แหละนะครับก็มีทุนจดทะเบียนอยู่ที่200 ล้านบาทเลยนะครับและก็ยังคงดำเนินกิจการอยู่นะครับซึ่ง ACU PAY นะครับได้รับใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยถูกต้องตามกฎหมาย 100% นะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้ผมก็ไปสืบมาจาก Data for Thai นะครับเป็นข้อมูลผู้ประกอบการในไทยทั่วไปเลยนะครับดังนั้นปลอดภัยแล้วก็ถูกกฎหมาย 100% นะครับต่อมานะครับวิธีการสมัครนะครับหลังจากที่เรากดจากลิงก์ใต้คลิปวิดีโอมาเรียบร้อยแล้วนะครับ step ที่1นะครับก็จะมาสู่การสมัครเนาะการสมัครนะครับเพื่อนๆกดตรงนี้นะครับเลือกเป็นภาษาไทยนะครับจากนั้นทำการกรอกเบอร์ลงไปแล้วก็ทำการกดรับรหัสนะครับมันจะมีเป็นรหัสตัวเลข6ตัวส่งมาที่ SMS นะครับเราก็นำตัวเลข6ตัวตรงนั้นมากรอกในช่องได้เลยนะครับจากนั้นก็ให้เราเนี่ยกดยืนยันแล้วก็กดเลื่อนลงนะครับจากนั้นจะมีให้เรากดติ๊กถูกเนาะแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับต่อมานะครับในส่วนของ step ที่2หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วขั้นตอนนี้จะเป็นการกดติดตั้งแอปนะครับซึ่งการกดติดตั้งแอปตรงนี้ก็ให้เรากดตรงคำว่าไปดาวน์โหลดได้เลยนะซึ่งแอป ACU PAY จะรองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และก็ iOS เลยนะครับหลังจากเราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็ทำการกดเปิดเข้ามาในแอปได้เลยนะครับพอเรากดเปิดเข้ามาในแอปตรงนี้เราสมัครไปเรียบร้อยให้เรากดเข้าสู่ระบบแล้วก็ทำการกรอกเบอร์และกดถัดไปได้เลย สำหรับ step ที่3นะครับก็จะเป็นการยืนยันหรือว่า eKYC นั่นเองนะครับซึ่ง step ตรงนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับเมื่อเราเปิดเข้ามาในแอปแล้วนะครับเจอ pop-up ตรงนี้กดปิดไปได้เลยนะครับจากนั้นให้เราสังเกตมุมล่างขวามือสุดนะครับจะมีรูปไอคอนคนอยู่เนาะด้านล่างขวามือสุดตรงนี้ให้เรากดไปที่รูปไอคอนคนนะครับจากนั้นเราจะเจอคำว่าการยืนยันตัวตนซึ่งคนที่สมัครมาใหม่นะครับจะยังไม่ได้ยืนยันนะตรงนี้เราสามารถกดเพื่อยืนยันตัวตนไปได้เลยนะครับ เขาก็จะให้เรานะครับทำการกดเลื่อนลงมากดติ๊กถูกนะครับเพื่อยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับจากนั้นให้เราเลือกคนไทยแล้วก็กดพร้อมแล้วเขาจะให้เราเนี่ยทำการถ่ายรูปบัตรประชาชนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังบัตรนะครับซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆนะครับก็คือเราเนี่ยในการถ่ายภาพนะครับจะต้องไม่เบลอนะครับไม่ย้อนแสงไม่ตกกรอบแล้วก็จะต้องสามารถอ่านตัวหนังสือหรือว่าตัวอักษรในภาพบัตรได้ชัดเจนนะครับถึงจะสามารถทำต่อได้นะครับพอเราถ่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับกดถัดไปเรียบร้อยเขาก็จะมีชื่อนามสกุลไทยอังกฤษเลขบัตรเพศวันเกิดนะครับวันออกบัตรหมดอายุบัตรที่อยู่มาให้เราเช็คนะครับตรงนี้กดถัดไปได้เลยคราวนี้นะครับเขาจะให้เราตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดถูกต้องตรงนะครับกดดำเนินการต่อนะครับจากนั้นเขาจะให้เราทำการตรวจสอบใบหน้าหรือว่าสแกนหน้านะครับซึ่งขั้นตอนการสแกนหน้าตรงนี้ก็สำคัญอีกเหมือนกันนะครับขั้นตอนการสแกนตรงนี้เราจะต้องไม่ใส่แว่นไม่ใส่แมสไม่ใส่หมวกแล้วก็ต้องอยู่ในจุดที่มีแสงสว่างเพียงพอซึ่งพอเราทำการสแกนหน้าเสร็จแล้วเราก็จะได้รับคำว่า congratulation ซึ่งตรงนี้จะได้รับ100 ACUD มูลค่า100 บาทนะครับ1 ACUD มีมูลค่าเท่ากับ1บาท100 ACUD ก็เป็นมูลค่า100 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็เงิน100ตรงนี้นะครับสามารถใช้เป็นส่วนลด McDonald's ใช้เป็นส่วนลด ในส่วนของตัวหนังในเครือเมเจอร์ได้เลยนะครับเงิน100ตรงนี้ไม่สามารถถอนเข้าธนาคารหรืออะไรได้นะครับซึ่งเขาเนี่ยสามารถใช้เป็นส่วนลดที่แบบว่าคุ้มมากๆนะครับถ้าเกิดคนที่นำไปใช้นะครับนอกจาก100บาทตรงนี้ที่ได้แล้วนะครับยังได้สิทธิ์ จับฉลากฟรีอีก13ครั้งเลยนะครับซึ่งสิทธิ์ตรงนี้ก็มีสิทธิ์ในการลุ้นทองคำนะครับลุ้น iPhone iPad พวกนี้นะครับก็สามารถไปลุ้นรับกันได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งกิจกรรมตรงนี้จะประกาศผลตอน น่าจะช่วงเดือนธันวาคมนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกิจกรรมนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็ลองไปดูนะครับได้100บาทเพื่อนำไปใช้เป็นส่วนลด McDonald's พวกเตาบินร้านค้าอื่นๆที่ร่วมรายการแล้วก็ลดตัวหนังในเครือ Major Group 100 บาทนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับไปกดใช้สิทธิ์ในการจับฉลากกันด้วยนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆในช่องนี้นี่แหละนะครับจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลที่มีมูลค่าเกือบถึง 50,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับก็ไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสรุปในคลิปนี้ก็จะมีการแจก TrueMoney Wallet มูลค่า30 บาทแล้วก็สอนวิธีการกดรับ100 ACUD มูลค่า100 บาทกับแอป ACU Pay นั่นเองนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้ยินดีกับทุกคนที่กดรับ TrueMoney Wallet ได้ด้วยนะครับคนไหนที่กดรับไม่ได้ก็มาทำการติดตั้งแอป ACU Pay ได้เลยนะครับเพื่อรับ100 บาทนั่นเองวันนี้ก็มีประมาณนี้ไปนะครับสวัสดีครับ